วิดีโอวันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า รถ Crossover ยอดนิยมที่ได้รับการปรับปรุงทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของคนเมืองยุคใหม่มากยิ่งขึ้น Corolla Cross รุ่นล่าสุดยังคงภาพลักษณ์ความเรียบหรู แข็งแกร่งและใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางไกล ตัวรถมีเส้นสายที่ดูสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัย ไฟหน้าเลดแบบปรับอัตโนมัติช่วยเพิ่มทัศนวิสัยยามค่ำคืน ไฟท้ายดีไซน์เฉียบคมทำให้รถดูโดดเด่นบนท้องถนน ล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเสริมความพรีเมียมและความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกโปร่งสบายและใช้งานง่าย วัสดุภายในถูกปรับให้ดูหรูขึ้น เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ช่วยลดความเมื่อยล้าในการเดินทางไกล พื้นที่วางขากว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงให้คุณภาพเสียงคมชัด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้สะดวกโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลช่วยให้ผู้ขับขี่รับรู้ข้อมูลสำคัญได้ชัดเจนและทันสมัย ในด้านขุมพลัง Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์การใช้งานหลากหลาย ทั้งเครื่องยนต์เบนซินที่เน้นความประหยัดน้ำมันและความนุ่มนวล รวมถึงรุ่นไฮบริดที่โดดเด่นด้านอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบส่งกำลังทำงานราบรื่นช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างมั่นใจ ช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่เพื่อความสมดุลระหว่างความนุ่มสบายและการยึดเกาะถนน ทำให้ขับขี่ได้มั่นคงทั้งในเมืองและบนทางหลวง พวงมาลัยไฟฟ้าให้การตอบสนองที่แม่นยำและควบคุมง่าย ด้านความปลอดภัย Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดมีระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถและระบบเตือนมุมอับสายตากล้องมองรอบคันช่วยให้การจอดรถง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น โครงสร้างตัวถังถูกออกแบบมาเพื่อดูดซับแรงกระแทก ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกการเดินทาง สำหรับการใช้งานจริง Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นรถที่เหมาะกับครอบครัวและคนทำงานที่ต้องการรถอเนกประสงค์ ขนาดตัวรถไม่ใหญ่จนเกินไปทำให้ขับขี่ในเมืองได้คล่องตัว แต่ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระเพียงพอสำหรับการเดินทางท่องเที่ยว ช่วงล่างที่นุ่มช่วยลดแรงสั่นสะเทือนจากถนน ระบบช่วยขับขี่ต่างๆช่วยลดความเหนื่อยล้าในการขับรถระยะไกล อัตราการประหยัดน้ำมันถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจ ทำให้ช่วยลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว สรุปแล้ว Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถ crossover ที่ครบเครื่องทางด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถอเนกประสงค์ที่เชื่อถือได้ ใช้งานง่ายและคุ้มค่าในทุกการเดินทางหากคุณกำลังพิจารณารถในกลุ่มนี้ Corolla Cross คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ก่อนจบวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง Ahsan's Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆและข้อมูลยานยนต์ที่น่าสนใจจากเรา แล้วพบกันในวิดีโอต่อไปครับ